ก็ลุยๆหน่อย มินจะชอบให้เขาได้สนุกกับชีวิต ได้ไปเที่ยวน้ำตก ได้ไปเที่ยวภูเขา ได้ไปเจอเพื่อนๆใหม่ๆ หรือว่าไปเที่ยวทะเล แต่มินก็จะดูแลสุขภาพเขาเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดหรือสุขภาพฟัน สุขภาพช่องปากของเขา
ปกติที่บ้านจะระวังเรื่องของคราบหินปูนค่ะ เพราะว่าทำให้มีปัญหากลิ่นปาก แล้วก็โรคเหงือก แล้วก็การสะสมของแบคทีเรีย
อย่างออกโต้นี่เผลอไม่ได้หินปูนมาทันที นี่เลยค่ะ ของโปรดของออกโต้ตัวช่วยของเรา Pedigree Denta Stick Triple Action ช่วยลดการก่อตัวของคราบหินปูน ทำความสะอาดฟันแม้ในส่วนที่เข้าถึงยาก และก็ช่วยดูแลเหงือก ให้น้องทุกวันวันละหนึ่งแท่งไม่ต้องหักนะคะ แนะนำแพ็คสุดคุ้มนี่เลยค่ะ เจ็ดวัน เจ็ดแท่ง เพียงแค่นี้ปากน้องก็จะหอม น่าจุ๊บทั้งวันเลยค่ะ Pedigree Denta Stick
มินกับออกโต้สนิทกันมากค่ะ เราก็เป็น buddy กันตลอด
ออกโต้เขาจะเป็นเด็กน่ารัก ขี้อ้อน ขี้เล่น แล้วก็ลุยๆหน่อย มินจะชอบให้เขาได้สนุกกับชีวิต ได้ไปเที่ยวน้ำตก ได้ไปเที่ยวภูเขา ได้ไปเจอเพื่อนๆใหม่ๆ หรือว่าไปเที่ยวทะเล แต่มินก็จะดูแลสุขภาพเขาเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสะอาดหรือสุขภาพฟัน สุขภาพช่องปากของเขา
ปกติที่บ้านจะระวังเรื่องของคราบหินปูนค่ะ เพราะว่าทำให้มีปัญหากลิ่นปาก แล้วก็โรคเหงือก แล้วก็การสะสมของแบคทีเรีย
อย่างออกโต้นี่เผลอไม่ได้หินปูนมาทันที นี่เลยค่ะ ของโปรดของออกโต้ตัวช่วยของเรา Pedigree Denta Stick Triple Action ช่วยลดการก่อตัวของคราบหินปูน ทำความสะอาดฟันแม้ในส่วนที่เข้าถึงยาก และก็ช่วยดูแลเหงือก ให้น้องทุกวันวันละหนึ่งแท่งไม่ต้องหักนะคะ แนะนำแพ็คสุดคุ้มนี่เลยค่ะ เจ็ดวัน เจ็ดแท่ง เพียงแค่นี้ปากน้องก็จะหอม น่าจุ๊บทั้งวันเลยค่ะ Pedigree Denta Stick